สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยจะสอยมะม่วงสามฤดูค่ะ มาสอยมะม่วงกัน สอยไปได้หลายลูกแล้วค่ะวันนี้ มะม่วงสามฤดูเขาจะออกเรื่อยๆนะ แต่ก็ยาวมาก แล้วก็หนักนะคะ อุ้ยเสียวร่วงจังเลยลูกนี้ เอ้ย เอ้ย ลงแล้วค่ะ ลงแล้ว หนึ่ง ไม่เข้าล็อก กลัวมันไม่ลงตะกร้อ อุ้ย ไม่ได้ สอยไม่ใช่ง่ายๆนะ มะม่วง มันสูงนะคะ เอาเข้า ขาเลย ได้แล้วค่ะ เดี๋ยว เก็บก่อน เดี๋ยวมันร่วง แต่ก็ยาวนะคะ ไม่มีคนช่วยเก็บอ่ะ คุณป้าไม่อยู่ ถ้าคุณป้าอยู่คุณป้าก็ช่วย เก็บ ได้มาแล้วค่ะ ใบมะม่วงร่วงกาว ยื่นไป ก้านมาก่อน เดี๋ยวหยิบมาลูกมะม่วง เดี๋ยวสอยต่อ ยังเหลืออยู่ หุยสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เฮ้ย แต่เหนื่อยนะ สอยมะม่วงอะ มะม่วงสามฤดูเขาจะออกทั้งปีนะคะ กินได้ทั้งปี สุกคาต้นนะคะ เขาไม่นิยมบ่ม นี่ค่ะ นิยมสุกคาต้น ให้ดูลูก นี่ค่ะ ย้อนแสงหน่อย นี่ค่ะ เหลืองคาต้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปสอยต่อก่อน วางไว้ก่อน ลูกเหลืองเลยค่ะเด็กค่ะ สอยต่อก่อน ลูกไหนเหลืองเราถึงสอยนะคะ เราไม่ได้ว่าสอยมาบ่มนะ แล้วมันจะนั่นมันจะสุกคาต้นมันจะอร่อย ปลูกเป็นไม้ประดับได้นะคะ มันก็จะสุกเหลืองติดต้น แล้วก็ปลูกเป็นผลไม้กินได้ อร่อย ดิบเนื้อมะม่วงดิบก็ ทำตำน้ำพริกทำข้าวคลุกกะปิก็อร่อยนะคะ เอ้ยหอบเลยเนี่ย อย่างนี้มันไม่ยอมเข้าตะกร้อ โอ้ย เดี๋ยวว่าจะลานกิ่งนะ สูงมากมันสอยยาก ให้มันต่ำๆ เฮ้ย เหนื่อย ก็สุกหลายลูกอยู่แต่มันสูง อืม อืม โอ้ย ไม้มันหนัก ไม้ตะกร้ออะ อุ้ยตรงไหนลูก เอาลูกในดีกว่าลูกนอกเหนื่อยละ โอ้ย เสียใจไม่งอแล้วลูกนี้ เอาลูกใน เจอลูกในแล้วลูกนอก เอาไว้ก่อน <laughs> โอ้ย เฮ้ย เจอสองลูกอะข้างในอะ โอ้ย เหนื่อยค่ะ งาน เดี๋ยวเอาใหม่ ยืนตรงนี้ เอาสองลูกนี้ เดี๋ยว ไปเก็บลูกนี้มาให้ดู ที่ร่วงเมื่อกี้ โอ้ยร่วงตรงนี้มาลูกนึงเหรอ นี่ค่ะ พอละ พอละ วันนี้ก็ได้สิบกว่าลูกนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูไกลๆ มันมืด นี่ค่ะ สิบกว่าลูกวันนี้ แต่ว่าสอยไปแล้ว <laughs> เหนื่อยขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ไม่ประมาทการอย่าตก เราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching bye กินมะม่วงสุกกันค่ะ บาย จุ๊บสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย